สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับน้องอีทนะคะ พันธิพานักรบ นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนชลบุรีค่ะ คลิปนี้น้องอีทมีสาระดีๆ เกี่ยวกับการปรุงดินให้กับต้นไม้นะคะ มาสอนมาให้ความรู้กับทุกท่านค่ะ โดยเรานำผลผลิตจากคลิปที่แล้ว เราสอนท่านในเรื่องการทำปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกลับกองนะคะ เอาผลผลิตในรอบที่แล้วมาปรุงดินให้กับต้นไม้ในรอบนี้ค่ะ ท่านใดยังไม่เคยได้ศึกษาเกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักนะคะ ย้อนกลับไปดูในคลิปที่แล้วได้นะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องการเกษตรนะคะ หัวใจสำคัญอยู่ที่ดินนะคะ ดินดีต้นไม้ก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ก่อนที่น้องอีทจะพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับการปรุงดิน อยากจะพาทุกท่านไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับองค์ประกอบลักษณะของดิน รวมถึงความต้องการของต้นไม้เขาต้องการสารอาหารอะไรบ้างนะคะ จะมีคลิปดีๆ พาทุกท่านไปชมเนื้อหาสาระในส่วนนี้ก่อนนะคะ เชิญรับชมคลิปค่ะ
พืชต้องการธาตุอาหารเพื่อใช้ในการเจริญเติบโต ซึ่งในจำนวนธาตุอาหารที่พืชจำเป็นต้องใช้เพื่อการเจริญเติบโตออกดอกออกผล ประกอบด้วย 3 ธาตุที่พืชได้มาจากอากาศและน้ำ คือ คาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน และมีอีก 13 ธาตุที่พืชต้องดูดดึงขึ้นมาจากพื้นดิน ซึ่งธาตุเหล่านี้ได้มาจากการผุพังสลายตัวของส่วนที่เป็นอนินทรีย์วัตถุ และอินทรีย์วัตถุ หรือฮิวมัสในดิน โดยแบ่งตามปริมาณที่พืชต้องการใช้ได้เป็น 2 กลุ่ม คือ มหาธาตุและจุลธาตุ 1. มหาธาตุหรือธาตุอาหารที่พืชต้องการใช้ในปริมาณมาก ที่ได้มาจากดินมีอยู่ 6 ธาตุ แบ่งเป็นธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารหลักได้แก่ ไนโตรเจน มีหน้าที่เป็นส่วนประกอบของโปรตีน ช่วยให้พืชมีสีเขียว เร่งการเจริญเติบโตทางใบ หากพืชขาดธาตุนี้จะแสดงอาการใบเหลือง ใบมีขนาดเล็กลง ลำต้นแคระแกร็น และให้ผลผลิตต่ำ ฟอสฟอรัส มีหน้าที่ช่วยเร่งการเจริญเติบโต และการแพร่กระจายของราก ควบคุมการออกดอกออกผล และสร้างเมล็ด ถ้าพืชขาดธาตุนี้ ระบบรากจะไม่เจริญเติบโต ใบแก่จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีม่วง แล้วกลายเป็นสีน้ำตาล และหลุดร่วง ลำต้นแกร่นไม่ผลิดอกออกผล โพแทสเซียม เป็นธาตุที่ช่วยในการสังเคราะห์น้ำตาล แป้งและโปรตีน ส่งเสริมการเคลื่อนย้ายน้ำตาลจากใบไปสู่ผล ช่วยให้ผลเติบโตเร็วและมีคุณภาพดี ช่วยให้พืชแข็งแรง ต้านทานต่อโรคและแมลงบางชนิด ถ้าขาดธาตุนี้พืชจะไม่แข็งแรง ลำต้นอ่อนแอ ผลผลิตไม่เติบโต มีคุณภาพต่ำ สีไม่สวย รสชาติไม่ดี ซึ่งธาตุอาหารทั้ง 3 ธาตุนี้ พืชมีความต้องการใช้ในปริมาณมาก แต่มักจะได้รับจากดินไม่ค่อยเพียงพอกับความต้องการ ธาตุอาหารรองได้แก่ แคลเซียม เป็นองค์ประกอบที่ช่วยในการแบ่งเซลล์ การผสมเกสร การงอกของเมล็ด พืชขาดธาตุนี้ ใบที่เจริญใหม่จะหงิกงอ ตายอดไม่เจริญ อาจมีจุดดำที่เส้นใบ รากสั้น ผลแตก และมีคุณภาพไม่ดี แมกนีเซียม เป็นองค์ประกอบสำคัญของคลอโรฟิลล์ช่วยสังเคราะห์กรดอะมิโน วิตามิน ไขมัน และน้ำตาล ทำให้สภาพกรดด่างในเซลล์พอเหมาะ และช่วยในการงอกของเมล็ด ถ้าขาดธาตุนี้ใบแก่จะเหลืองยกเว้นเส้นใบ และใบจะร่วงหล่นเร็ว กำมะถันเป็นองค์ประกอบสำคัญของกรดอะมิโน โปรตีน และวิตามิน ถ้าขาดธาตุนี้ทั้งใบบนและใบล่างจะมีสีเหลืองซีด และต้นอ่อนแอ 2. จุลธาตุหรือธาตุอาหารเสริม เป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการใช้ในปริมาณน้อย มีอยู่ 7 ธาตุได้แก่ เหล็ก แมงกานีส โบรอน โมลิบดีนัม ทองแดง สังกะสี และคลอรีน ธาตุอาหารพืชแต่ละชนิดนั้น มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชแตกต่างกันไป และถ้าพืชได้รับธาตุอาหารที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการ ก็จะแสดงอาการที่แตกต่างกันตามชนิดของธาตุอาหารที่พืชขาดไป หากพืชขาดธาตุใดธาตุหนึ่ง ก็จะหยุดการเจริญเติบโต แคระแกร็น ไม่ให้ผลผลิตและตายในที่สุด เมื่อมีการปลูกพืชลงบนดิน จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงปริมาณของธาตุอาหารต่างๆ ที่มีอยู่ในดิน เนื่องจากพืชได้นำธาตุอาหารไปใช้ในการเจริญเติบโต และเก็บสะสมไว้ในส่วนต่างๆ ดังนั้นการทำการเกษตรติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน โดยไม่มีการเติมธาตุอาหารลงไปในดิน จะทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของดินลดลง หากต้องการให้ดินคงความอุดมสมบูรณ์ จึงต้องมีการปรับปรุงบำรุงดินอยู่อย่างสม่ำเสมอ โดยเริ่มจากการตรวจค่าวิเคราะห์ดิน และเพิ่มธาตุอาหารที่พืชต้องการลงไป รวมถึงการแก้ไขดินที่มีปัญหาต่างๆ ก็จะช่วยให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ สามารถทำการเกษตรได้อย่างยั่งยืน
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทุกท่านมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของดินและองค์ประกอบของดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ยังรู้อีกว่าต้นไม้ต้องการสารอาหารแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรุงอาหารให้ต้นไม้ให้เหมาะสมกับความต้องการของเขานั่นเองค่ะ เราไปปรุงอาหารให้กับต้นไม้กันค่ะหนูอีจะพาทุกท่านไปปรุงดินค่ะ ไปค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะพาทุกท่านนะคะ มาทำสูตรปรุงดินสำหรับเพาะกล้าไม้นะคะ ในวันนี้เราจะสอนภาพด้วยกัน2สูตรคือ ดินสำหรับเพาะกล้าไม้กับดินปลูกในกระถางนะคะ ในลำดับแรกเนี่ยจะเป็นดินปลูกสำหรับเพาะกล้าไม้ค่ะ วันนี้น้องอีกก็อยู่กับลุงหนุ่มนะคะ ให้ลุงหนุ่มได้แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ครับผมลุงหนุ่มนะครับ หรือชื่อจริงๆว่าสุประชัยเป็นธรรมนะครับ
ค่ะลุงหนุ่มก็เป็นผู้จ้างงานนะคะ ตามโครงการโคกหนองนาของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้ลุงก็จะมาแนะนำอัตราส่วนและวิธีการนะคะ เชิญคุณลุงค่ะ
ก็มีปุ๋ยหมักไม่กลับกอง1ส่วนนะครับ ขุยมะพร้าว2ส่วน แล้วก็
แช่น้ำหรือยัง
ขุยมะพร้าวนี้ต้องไปแช่น้ำก่อนนะครับเพื่อให้สารคณินออกไปก่อนเพราะสารคณินนี่จะ มีฤทธิ์เป็นกรดนะครับซึ่งเป็นอันตรายต่อพืชมากนะครับ ส่วนแกบดำนี้เราใช้3ส่วน นะครับแล้วก็ จุลินทรีย์จืดนะครับรสจืด 100 ซีซีนะครับ100ซีซีหรือ100ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับต่อน้ำ10
ซีซีเนาะ
ลิตร นะครับ
ว่าน้ำนี้คือดิน ดิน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 
ค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะก็ใส่ส่วนผสมต่างๆลงไปในกระบะเลยนะคะอันนี้เราก็ใส่ขุยมะพร้าวลงไปก่อนเลย อันนี้ก็ขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ สองส่วนด้วยกันค่ะขั้นตอนที่2เราก็ใส่แกลบดำนะคะทั้งหมดเลยลงไปนะคะ โรยลงไปเลย ดำนะคะ และอันสุดท้ายก็คือปุ๋ยหมักไม่กลับกองของเรานะคะพระเอกเลยค่ะตัวนี้นะคะเพราะว่าเราฝ่าจะหมักมาได้เป็นแบบนี้นะคะหมักมาจากใบไม้ต่างๆนะคะก็มีอินทรีย์วัตถุเพียงพออยู่แล้วนะคะ ใส่ไป1ส่วนอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
เรานั้นเคยทำผิด ลาดสารพิษลงสู่พื้นดิน โถดินถูกควานถูกเปลือย จุลินทรีย์ก็ไม่มีช่วยดิน
ค่ะและนี่ก็เป็นนะคะน้ำหมัก100 ซีซีผสมในน้ำ10 ลิตรที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการพรมดินนี้นะคะให้มีความชุ่มชื่น นะคะ พรมไปทั่วลุงเกี่ยวด้วยค่ะ เป็นน้ำหมักรสจืดนะคะเขามีฤทธิ์ในการย่อยสลายแล้วก็บำรุงดินด้วยค่ะ
ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิด ลาดสารพิษลงสู่พื้น
นี่ค่ะถ้าจะดูว่าความชื้นมันพอไหมต้องกำดูนะคะแล้วแบมือออกมาแล้วว่ามันเป็นก้อนหรือยังถ้าเป็นก้อนแบบนี้แปลว่าความชื้นใช้ได้แล้วนะคะน้ำไม่ไหลออกจากมือไม่มีน้ำไหลออกจากมือแล้วก็เป็นก้อนนะคะเมื่อแบมือออก
อืม
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะหมัก ดินเพาะกล้านี้ไว้ประมาณ7วันด้วยกันนะคะก็คือจะตักใส่กระสอบนะคะครึ่งกระสอบมัดปากหลวมๆทิ้งไว้7วันแล้วก็นำไปเพาะกล้าได้เลยค่ะ
โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิด ลาดสารพิษลงสู่พื้นดิน
โอ้โห ค่ะนี่ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะเราก็ทำการมัดปากกระสอบหลวมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็วางเก็บไว้ในที่ร่มนะคะ7วันเราก็เอาออกมาใช้ในการเพาะปลูกต้นกล้าได้เลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ชื่อให้ดิน เรียกว่าแม่พระธรณี
และนี่ก็เป็นสูตรที่2นะคะเป็นการทำดินเพาะในกระถางนะคะซึ่งจะแตกต่างจากดินเพาะกล้าเล็กน้อยนั่นเองค่ะส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะคุณลุง
ก็มีปุ๋ยหมักไม่กลับกอง1ส่วน ดินร่วนนะครับที่หาได้ตามบ้านนะครับ4ส่วน แล้วก็ แกบดิบ2ส่วนนะครับแล้วก็น้ำ จุลินทรีย์ น้ำหมัก100 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ
ค่ะเราก็จะมาเริ่มผสมกันเลยนะคะก็ขั้นตอนก็เหมือนเมื่อสักครู่นะคะใส่ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็รดด้วยน้ำหมักนั่นเองค่ะไปเลยค่ะคุณลุงช่วยกันค่ะ ค่ะอันดับแรกเราก็ใส่ดินไปก่อนนะคะ นี่เลย ดินร่วนจากที่ทุกท่านได้เรียนแล้วนะคะว่าดินร่วนเนี่ยเหมาะกับการเพาะปลูกเราก็ควรจะเลือกที่เอาดินร่วนออกมาทำดินปลูกนะคะ จากนั้นก็ใส่นี่แกบแบบไหนคุณ แกบ2ส่วนนะคะแกบเนี่ยจะช่วยให้ดินโป่งนะคะ และเมื่อย่อยสลายก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์แล้วก็ จุลินทรีย์ก็จะย่อยสารอาหารให้กับต้นไม้ค่ะ สุดท้ายก็คือปุ๋ยหมักไม่กับกองนะคะสูตรไม่กับกอง1ส่วนนั่นเองค่ะ และเช่นเคยจากนั้นเราก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
ไม่รู้ว่าหินหรือดิน ดิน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 โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเราสารภาพผิด พวกเราสารภาพผิดเรามาช่วยกันคิดคืนชีวิต
นี้เราผสมน้ำหมักนะคะ100 ซีซีกับน้ำ10 ลิตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะจะพรมให้ทั่วค่ะ คลุกเคล้าคลุกเคล้าเลย
ดิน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 โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิด ลาดสารพิษลงสู่พื้นดิน เมื่อก่อนทำไร่ไถนา ใช้ภูมิและปัญญาท้องถิ่นไม่ต้องใช้สารเคมีถึงปีแล้วก็มีข้าวกิน
พอคลุกเคล้าเสร็จนะคะความชื้นได้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ทำขั้นตอนเดียวกันก็คือตักใส่กระสอบนะคะหรือถ้าใครไม่ตักใส่กระสอบก็กรองแล้วก็ใช้ ถุงพลาสติกคลุมไว้ในที่ร่ม7 วันแล้วก็ก่อนนำไปใช้งานค่ะ
พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิด ลาดสารพิษลงสู่
จากนั้นเราก็ทำการมัดปากถุงนะคะแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มเป็นเวลาด้วยกัน7 วันด้วยกันค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นสูตรการผสมดินนะคะของศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนของเราค่ะซึ่งจริงๆแล้วมีสูตรการปรุงดินอยู่ในเว็บไซต์หรือจากประสบการณ์ต่างๆมีหลายสูตรมากค่ะอยากให้ทุกท่านนะคะลองเอาสูตรนี้ที่ทางศูนย์ลองใช้แล้ว เกิดประสิทธิภาพสูงนะคะได้ผล ลองไปปรับใช้ในพื้นที่ของท่านดูว่าจะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ลองศึกษาลองเรียนรู้แล้วก็ปรับสูตรไปเรื่อยๆให้เหมาะกับลักษณะพื้นที่ของท่านค่ะสำหรับในวันนี้น้องอีทกับลุงหนุ่มก็ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
แม่พระธรณีต้องตาย แผ่นดินที่ให้เราทำกินสร้างอาหารให้อย่าง